สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานตลาดประจำช่วงเย็นวันนี้ อย่าลืมนะครับ FP Markets ของเราตอนนี้เนี่ยเขามีบริการห้องรายงานข่าวสารฟรีแล้วนะ ใครที่สนใจนักลงทุนก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดนะครับที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่าสแกน QR Code ตรงนี้ก็ได้นะครับ มาดูกันที่ข่าวสารเกี่ยวกับราคาทองคำกันก่อนเลยนะครับนักทุนล่าสุดแล้วนะครับ OCBC นะฮะสถาบันการเงินเนี่ยเขาก็ออกมาคาดการณ์นะครับว่าราคาทองคำเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะฮะกลับไปทดสอบที่ 1,830 ในเร็วๆนี้เลยก็ได้ แล้วก็อาจจะกลับไปทดสอบ 1,900 เลยก็ได้นะครับถ้าหากว่าการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจ Non-Farm Payroll ในช่วงของวันศุกร์นี้เนี่ยออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าราคาทองคำในปัจจุบันเนี่ยที่มันมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับยังคงสามารถรักษาระดับยืนเหนือ 1,800 ได้เนี่ยเขาให้เหตุผลแบบนี้เลยนะครับทุกท่านว่าตอนนี้เนี่ยนะครับตัวของทองคำเองยังได้รับแรงหนุนจากปัจจัยที่ว่านักลงทุนคาดว่านะครับมีความเสี่ยงที่เงินเฟ้อเนี่ยจะกลับคืนมานะครับก็เลยทำให้เขานั้นนะครับผมมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมารักษาระดับอยู่ในทิศทางฝั่งขาบายได้ก็คือเป็นสินทรัพย์ที่เอาไว้ใช้ป้องกันความเสี่ยงจากในเรื่องของตัวเงินเฟ้อนั่นเองแต่ว่าในแท่งเทียนปัจจุบันนี้ราคาทองคำก็เริ่มมีการปรับตัวลดระดับลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากยอดเมื่อสักครู่นี้ 1,816.7 นะครับลงมาแตะโลใหม่ที่ 1,811.8 ถามต่อว่าเอ๊ะคุณทำไมทองคำมีการย่อตัวลงมาครับเนี่ยมันเกิดจากอะไรเหรอฮะก็เกิดจากการที่ว่ายิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยก็มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาติดต่อกัน2แท่งแล้วนะครับจากโลเดิมของเขา 1.272% ขึ้นมาที่ 1.295% เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวก็จะทำการทดสอบกับแนวต้านจิตวิทยาแล้วนะครับที่ระดับประมาณ 1.3% ครับแล้วถ้าหากมันหลุดอีกราคาทองคำของเราอาจจะมีการย่อตัวนะครับกลับไปสู่บริเวณโลแถวๆประมาณ 1,808 1,810 ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าถามต่อว่ามันจะไหลหลุด 1,800 เลยหรือเปล่าครับคุณก็ต้องบอกก่อนว่ายิวขึ้นเนี่ยกดดันทองคำได้แต่ดัชนี Dollar Index นะครับยังคงอยู่ในทิศทางแดนลบอยู่เลยครับเพิ่งจะลงไปทดสอบโลเดิมเมื่อสักครู่นี้เองนะครับทุกท่านอยู่แถวๆประมาณ 92.4 ครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าดอลลาร์จะฟื้นด้วยไหมถ้าเกิดว่าดอลลาร์จะฟื้นด้วยเนี่ยกลับมาเป็นแท่งเขียวด้วยแล้วยิวก็ขึ้นด้วยเนี่ยก็อาจจะส่งผลกดดันทองคำอย่างต่อเนื่องก็ได้นะครับแต่ก็อาจจะยังไม่ได้แบบว่าหนักถึงขั้นพลิกกลับไปเป็นเทรนด์ฝั่งหน้า sell เลยนะครับยังไงก็ฝากนักทุนติดตามก่อนนะถ้าเกิด2ปัจจัยนี้เนี่ยยังวิ่งตรงข้ามกันนะครับนั่นหมายความว่าราคาทองคำของเราเนี่ยก็อาจจะมีการฟื้นตัวเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนกันครับนี่ก็คือสถานการณ์ทั้งหมดนะครับทุกท่านที่เราจะคุยกันในช่วงเย็นวันนี้ครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ